สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาพบกับคุณครูหนึ่ง หรือคุณครูพงศกรปัญญาโอภาสนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนเนื้อหาในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียน นะครับในหัวข้อปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์ครับ ปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับ การที่มนุษย์จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ จะต้องอาศัยปัจจัยนะครับ อยู่ทั้งสิ้น สาม ประการครับ หนึ่งก็คืออาหารครับ สอง น้ำ สาม อากาศครับ เราจะมาเจาะลึกในทีละเรื่องทีละประเด็นกันนะครับ มาดูอันที่หนึ่งครับ อาหาร นักเรียนคิดว่าหากมนุษย์ไม่ได้รับประทานอาหารเป็นเวลาสามสัปดาห์ จะตายหรือไม่ครับ คุณครูให้เวลาเด็กๆคิดหาคำตอบหนึ่งนาทีครับ โอเคครับ คงได้คำตอบกันแล้วนะครับ อาหารนี่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ช่วยทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต และทำให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ อาหารที่มนุษย์ควรรับประทาน และมีประโยชน์ต่อร่างกายคืออาหารห้าหมู่ครับ โดยเราจะมาเจาะลึกทีละหมู่กันนะครับ อาหารห้าหมู่นี่คือการแบ่งอาหารออกเป็นหมวดหมู่นะครับ เอามาดูหมู่ที่หนึ่งครับ อาหารหมู่ที่หนึ่งครับ จะให้สารอาหารประเภทโปรตีนนะครับ อาหารที่ให้โปรตีนนะครับ ได้แก่ นม ไข่ และเนื้อสัตว์ต่างๆครับ โดยสารอาหารประเภทโปรตีนเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตครับ และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับ หมู่ที่สองครับ อาหารที่ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตครับ ซึ่งอาหารที่ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตก็ได้แก่ข้าว แป้ง เผือก มัน และก็น้ำตาลครับ คาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายนะครับ ทำให้ร่างกายของเรามีพลังงานในการทำกิจกรรมในแต่ละวันครับ หมู่ที่สามครับ อาหารที่ให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่ครับ อาหารในหมู่ที่สามนี้จะได้แก่ พืชผักต่างๆครับ ซึ่งพืชผักต่างๆเนี่ยครับ เมื่อเรากินเข้าไปแล้วมันจะได้วิตามินกับเกลือแร่ วิตามินกับเกลือแร่นี้ครับจะช่วยเสริมการทำงานของร่างกาย ทำให้ร่างกายทำงานได้ตามปกติ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคครับ หมู่ที่สี่ครับ อาหารที่ให้สารอาหารประเภทวิตามินกับเกลือแร่เหมือนกันกับหมู่ที่สามเลยครับ แต่จะได้จากการรับประทานผลไม้ต่างๆครับ ซึ่งนะครับ วิตามินกับเกลือแร่เนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกตินะครับ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคนะครับ คล้ายกันกับหมู่ที่สามเลยครับ คราวนี้มาดูหมู่ที่ห้าครับ อาหารที่ให้สารอาหารประเภทไขมันครับ ซึ่งจะได้จากการรับประทานไขมันจากพืชและสัตว์นะครับ ไขมันจากพืชก็อย่างเช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันถั่วเหลืองครับ ไขมันจากสัตว์ก็อย่างเช่น น้ำมันหมูครับ หรือการรับประทานเนื้อที่มีไขมันแทรกนะครับ ซึ่งสารอาหารประเภทไขมันนี้จะช่วยให้พลังงานนะครับ และให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเราครับ ครับ นี่คืออาหารห้าหมู่นะครับ คราวนี้มาดูเรื่องที่สองครับ เรื่องน้ำ นักเรียนคิดว่าทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำล่ะครับ คุณครูให้เวลาเด็กๆคิดหนึ่งนาทีครับ คงได้คำตอบกันแล้วนะครับ น้ำเนี่ยเมื่อเมื่อเราดื่มเข้าไปนะครับ มันจะมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะครับ โดยช่วยให้ร่างกายของเราสดชื่นครับ ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายครับ ช่วยในการขับถ่ายของเสียครับ และก็ช่วยกระตุ้นในการไหลเวียนของโลหิตนะครับ มนุษย์ควรดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้วนะครับ นะนะครับ โอเค คราวนี้มาดูเรื่องที่สามครับ เรื่องอากาศครับ หากมนุษย์กลั้นหายใจเป็นเวลานานๆ นักเรียนคิดว่าจะตายหรือไม่ครับ คุณครูให้เด็กๆคิดหนึ่งนาทีครับ นักเรียนคิดว่าจะตายไหมครับ อ่า โอเคนะครับ มาเรามาดูเรื่องอากาศกันบ้าง อากาศเนี่ยมันจะอยู่รอบๆตัวเราครับ เราไม่สามารถมองเห็นมันได้นะครับ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรสชาติครับ อากาศนี่จะมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาครับ ในอากาศเนี่ยจะประกอบไปด้วยแก๊สต่างๆครับ เช่น ไนโตรเจน ออกซิเจนครับ หรือแก๊สอื่นๆครับ ซึ่งแก๊สที่มนุษย์ใช้ในการหายใจก็คือแก๊สตัวนี้ครับ ออกซิเจน หรือออกซิเจนเนี่ยครับ พืชนะครับ จะสังเคราะห์แสงแล้วได้ออกซิเจนออกมานะครับ ให้มนุษย์และสัตว์ใช้ในการหายใจนะครับ ส่วนพืชจะหายใจรับคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนะครับ และออกและปล่อยนะครับ แก๊สออกซิเจนออกมาครับ และปล่อยออกซิเจนออกมาครับ หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ครับ ทำให้มนุษย์ มีอากาศหายใจได้ตลอดเวลาครับ ตราบใดที่เรายังมี ต้นไม้มีพืชอยู่บนโลกครับ มาดูความสำคัญของอากาศกันบ้างครับ มนุษย์เนี่ยต้องการอากาศในการหายใจ เพราะแก๊สออกซิเจนที่อยู่ในอากาศมีความสำคัญต่อระบบอวัยวะต่างๆครับในร่างกาย หากเราขาดอากาศไปอาจจะทำให้เกิดอาการ อ่อนเพลีย ปวดกล้ามเนื้อ มึนศีรษะครับ หายใจไม่สะดวก ระบบไหลเวียนโลหิตผิดปกติ ขั้นรุนแรงขึ้นมาอาจจะหมดสติหรือขั้น เสียชีวิตได้นะครับ มนุษย์น่ะจะมีการเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้เนี่ยก็ต้องได้รับอาหาร ได้รับน้ำสะอาดและหายใจในทุกๆวันครับ หากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปครับ อาจเกิดผลกระทบต่อร่างกาย เช่นนะครับ หากเรา ไม่รับประทานอาหารติดต่อกันนานๆครับ อาจจะทำให้ร่างกายซูบผอม อ่อนเพลีย และเสียชีวิตได้ครับ หากเราขาดน้ำนะครับ ก็จะทำให้ระบบ ต่างๆในร่างกายทำงาน ผิดปกตินะครับ น้ำนี่จะช่วยให้ร่างกายทำงานได้ตามปกตินะครับ ส่วนอากาศครับ หากเราขาดอากาศหายใจเพียง สี่ถึงห้า นาที อาจทำให้การทำงานของสมองนะครับ ของสมองนะครับ อ่า ผิดปกติไปตลอดชีวิตครับ และอาจทำให้ตายได้ในที่สุดนะครับ คราวนี้ก็มาถึงแบบฝึกหัดกันแล้วนะครับ ในแบบฝึกหัดคุณครูจะแบ่งออกเป็นสองตอนนะครับ แบบฝึกหัดนี้อยู่ในใบงานที่คุณครูแจกให้ จะมีทั้งหมด สาม นะครับ สามใบงานให้นักเรียนทำในใบงานที่หนึ่งเพียงใบเดียวนะครับ ในใบงานเนี้ยจะมีสองตอนนะ ตอนที่หนึ่งให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียวครับ มีสี่ช้อยนะครับ ให้เด็กๆอ่านโจทย์ดีๆ แล้วก็กากบาทลงใบในใบงานแล้วนะครับ ส่วนตอนที่สองครับ คำชี้แจงให้นักเรียนวาดภาพหรือติดภาพเมนูอาหาร นักเรียนเลือกเอาครับว่าจะเอาวาดภาพหรือจะ ติดภาพดี พร้อมระบุสารอาหารที่ได้รับจากภาพ อ่า คุณครู สร้างกรอบสี่เหลี่ยมไว้ให้เด็กๆวาดเมนูอาหารขึ้นมาหนึ่งเมนูครับ เช่นคุณครู อ่า สมมติคุณครูชอบต้มยำกุ้ง อ่า คุณครูก็จะวาดต้มยำกุ้ง อันนี้ก็ถ้วย มีกุ้งอยู่ข้างใน มี ผัก มีเห็ด มีอะไรเยอะแยะไปหมดครับ อ่า แล้วก็เขียนชื่อเมนูที่เราวาดครับ ต้มยำกุ้งครูก็เขียนว่าต้ม ยำกุ้ง นักเรียนนะครับ วาดรูปอะไรก็เขียนชื่อเมนูมันไว้นะครับ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ คราวนี้มาดูสารอาหารที่ได้รับจากเมนูนี้ครับ โปรตีนได้มาจากอะไรครับ ในเมนูเมนูต้มยำกุ้ง อ่า บางคนอาจจะได้มาจาก คิดว่าได้มาจากอะไรครับ อ่า กุ้งก็ได้ครับ แล้วคาร์โบไฮเดรตนะครับ ได้มาจากอะไรครับ อาจจะมาจาก น้ำตาลครับ อ่า น้ำตาล ก็ให้เด็กๆตอบลงไปในช่องนะครับ ไขมันได้มาจากอะไร วิตามินกับเกลือแร่ได้มาจากอะไรครับ ก็ให้เด็กๆเขียนคำตอบลงไปในเส้นประที่คุณครูเตรียมไว้ให้ให้ถูกต้อง และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเขียนชื่อไว้ข้างหน้านะครับ สำหรับวันนี้เราก็มีเรื่องที่จะมาเรียนกันเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้